สำหรับใครที่อยากได้ไฟโซล่าเซลล์เอามาติดตามบ้านตามโรงรถหรือว่าตามที่ต่างๆภายในบ้านของเรา ตอนนี้นะครับผมฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาบางนาเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ราคาเนี่ยลดลงเยอะเลยน่าซื้อหาไว้ใช้งานกัน ตัวนี้นะครับขนาด 70 วัตต์ ปกติก็ราคา 1,950 บาท ลดลงมาเหลือ 1,490 ก็ตกตัวละ 745 บาท ตัวนี้ครับ 120 วัตต์จาก 2,650 ก็มาเหลือ 1,990 ตกตัวละ 995 บาท ส่วนตัวนี้ครับ 220 วัตต์ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจาก 3,950 บาท เหลือ 2,990 บาทนะครับ ตกตัวละ 1,495 บาท ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดนะครับ 320 วัตต์จาก 4,900 นะครับ เหลือ 3,990 ก็จะตกตัวละ 1,995 บาท ไฟเนี่ยครบชุดนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์เลย อุปกรณ์เนี่ยต่อพร้อมใช้งานนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม ซื้อครั้งเดียวได้ไปถึง 2 เลย ใครที่ต้องการก็มากันได้เลยครับที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาบางนา หรือว่าทุกสาขาทั่วประเทศครับ